แซมมี่ ได้ข่าวว่าชลธีเขาท้าจะชกกับแซมมี่ในไฟต์ต่อไปแซมมี่คิดว่าแซมมี่สามารถชกได้ไหม
ชลธี
ชกได้ไหม
เขาอยากแก้มือผมแล้วครับ ชกได้ครับเพราะว่าชลธีฟอร์มสดไฟสุดท้ายชนะพี่กงจักรมานะครับก็ผมก็เปิดโอกาสให้แก้มือได้ครับผม ก็เขาก็ฟอร์มสดมาก็ เจอกันได้ครับเจอกันได้เพราะว่าครั้งแรกเขา แพ้นอกผม ชลธีอยากแก้มือ
แต่แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะใช้ผ้าผ้าดิบเหรอผ้าอะไรไม่แน่ใจ
ก็อันนี้ผมก็คือตัวนักมวยตัวผมเองนะครับได้หมดแล้วครับแต่ถามว่า
ก็ขึ้นอยู่กับรายการ
ขึ้นอยู่กับทางรายการ แล้วก็การเจรจาว่า ใส่ตรงนี้ไปแล้ว มันจะเกิดผลอะไรกับ อะไรกับนักมวยมากเราก็ต้องคุยกันเจรจากันเรื่องนั้นอีกเรื่องนึงตกลงกันอีกนะครับ
ก็ค่อยก็ค่อยไปตกลงกันอีกเรื่องนึง
ใช่ ก็มีให้แก้มือได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น รายันตรีใช่ไหม
เทียโก้
เปียโก้รายันตรีที่เคยชกกับผมนะครับนักชกเขมรกัมพูเชียนะครับก็ ก็ให้แก้มือทุกคนนะครับแซมมือก็เรามาแก้มือกันได้เพราะว่า ไฟแรกอาจจะผิดพลาดอาจจะ ผิดพลาดอาจจะโดนอาวุธก่อนอาจจะผิดพลั้งแต่ครั้งนี้ถ้าถ้าเจอแซมมี่ผมเชื่อว่า ทุกคนต้องแก้มาดีแน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้นแน่นอน
ก็สนุกสนุกมันแน่นอนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับเพราะว่าอย่างรายันตรีเขาก็เป็น คิกบ็อกซิ่งรุ่นเจ็ดสิบห้าโล ลดลงมาสักเจ็ดสิบสามโล ชลธีเจ็ดสิบสามโลหรือเจ็ดสิบสองโลก็ได้ครับกับผมได้หมดแต่เจ็ดสิบห้ามันใหญ่ไปนะครับถ้าอยากแก้มือก็เจ็ดสิบสาม
สิบสอง
เจ็ดสิบสองอยู่แค่นี้ได้สบายเลยครับก็ชกกันได้สบายเจ็ดสิบห้าใหญ่ไปครับ มันอืดตอนชกมันอืดอาดเกินไปเนาะ ก็ได้ครับชลธีผมเปิดเปิดทางให้คุณแก้มือได้สบายนะครับเพราะว่าธรรมดาครับชลธีฟอร์มสวยเพิ่งไปชนะพี่กงจักรมา ก็ หมัดมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับผมแล้ว
มีแพ้มีชนะ
ใช่ครับผมไม่เคยไปประมาทคู่ต่อสู้แล้วไม่เคยดูถูกคู่ต่อสู้เลยนะครับ คู่ต่อสู้ทุกคนของที่ที่ต่อยกับผมน้ำหนักรุ่นเจ็ดสิบสองนี่เก่งทุกคนนะครับผมจะบอกให้ด้วย
เก่ง
หลายๆอย่างนะครับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็เลยผมเชื่อว่าสนุกครับสนุกมีรายันเตรียชลธีอย่างเงี้ย ก็สนุกครับนักชกกัมพูชาสนุกหรือว่า ใครอยากแก้มืออีกครั้งก็ได้ครับผมใครก็ได้ <laughs> เราแก้มือกันได้หมดเพราะว่าเราสายรุ่นเดียวกันน้ำหนักรุ่นเดียวกันก็ มีไม่กี่คนนะครับผมมีก็ ไม่กี่คนเจ็ดสิบสองโลเจ็ดสิบสามโลเลยผมมองดูเหลือไม่กี่คนนะครับมองน่าจะ ไม่เยอะนะครับ ก็อยากแก้มือผมก็ได้ครับก็แพ้ชนะ ก็ทำให้มันเต็มที่เหมือนทุกครั้งแล้วครับผมก็เต็มที่ทุกครั้งก็ มันทำให้เราสนุกทำให้แฟนมวย ได้ดูแล้วก็สนุกนะครับผม
เพราะว่าเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาเหมือนว่าเขายังชกไม่ได้ขออาวุธไปเต็มที่
อ๋อเขาพลาดโดนอาวุธเราก่อน
เขาพลาดโดนอาวุธแซมมี่ก่อน
ก็แต่ก็ได้ครับก็ได้ก็ได้
ทั้งสองคนใช่ไหมคะทั้งชลธีกับเราจำปีใช่ไหม
ใช่ครับอยากแก้มือแซมมี่ไม่ขัดเลยครับว่าแต่ขอขัดอย่างเดียวคือ เอาอย่างต่ำคือเจ็ดสิบสองโล แต่ถ้าขอมาคือชั่งชั่งไม่เกินเจ็ดสิบสามโลดีกว่าอาจจะถ้าจะเจ็ดสิบสองโลก็คือแบบชั่งเจ็ดสิบสองโลเลยถ้าเจ็ดสิบสามโลก็คือชั่งเจ็ดสิบสามโลเลยขอแค่นั้นครับผมเนาะให้มันมันจะได้รู้เรื่องกันเนาะจะได้แบบปึ้งปึ้ง ให้สนุกสนานจะได้ปึ้งกัดอัดเข้าไป
ก็อ่ะฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
ก็ครับผมก็ฝากถึง เอฟ ซี นะครับที่เป็น เอฟ ซี แซมมี่นะครับก็ฝาก นะครับเดี๋ยวได้ชมนะครับไฟท์ผมแน่นอนนะครับแต่ รอ confirm นะครับผมก็ต้องผมก็ต้องรอคำ confirm จากผู้จัดนะครับโปรโมเตอร์ว่าจะยังไงจะ เราก็ต้องมีทุกอย่างมันต้องมี ข้อตกลงกันทุกอย่างครับก่อนจะมีรายการนะครับเพราะว่า ต่อยมันก็ต้องแบบ เดี๋ยวรอติดตามนะครับได้ชมกันแน่นอนครับไฟท์นี้ นะครับผม
แต่จะเป็นใครเดี๋ยวก็มาแจ้งอีกทีหนึ่ง
ได้เจอกัน จะเป็นใครที่แน่นอนร้อยล้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็รอดูอีกทีเพราะว่า ผมก็ต้องคุยกับโปรโมเตอร์นะครับว่า
ให้เจอกับใคร
จะให้เจอกับใครน้ำหนักไหนที่ผมพูดไปลงตัวไม่ไม่เสียเปรียบกันเยอะอะไรเยอะเนี่ยครับเราก็ มาชกกันแล้วสนุกอย่างเงี้ยอ่าให้แพ้ผลชนะไม่เป็นไรแต่ให้มันสนุกให้มันมันอย่างเงี้ย ก็ก็ข้อก็ต้องมีข้อตกลงกันอีกอีกอีกครั้งครับผมครับผมผมไม่มีปัญหาแน่นอนครับเรื่องชกเรื่องให้แก้มือแซมมี่เปิดทางแน่นอน
แต่แน่นอนถ้า ถ้าเดือนหน้านี่น่าจะแน่นอนใช่ไหมคะแต่วันที่ยังไม่
คือยังยังไม่รู้หรอกครับตอนนี้ผมผมผมยังไม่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 สามารถที่จะไปพูด confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับก็
เราต้องขึ้นอยู่กับทางรายการ
ใช่เขาก็อยู่ทางรายการแล้วก็ ให้เขาพูดออกมาให้เขานำเสนอก่อนเพราะว่าตัวผมเองก็ ยังไม่กล้าไปพูดอะไรเยอะนะครับก็ เอฟ ซี ได้ได้ชมแน่นอนนะครับที่ที่ติดตาม
แต่จะกับใครนั่นก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนึง
ใช่ครับก็ฝากติดตามทางเพจแซมมี่เลยครับเดี๋ยวผมแจ้งว่าใครชัวร์ใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า เราดีลกับโปรโมเตอร์โดยตรงนะครับนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมช่วยติดตามเพจด้วยนะทุกคนสวัสดีครับ yes ตึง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 